ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cast ช่องของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ล่าสุดบทวิจารณ์ และการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญวันนี้เราจะพาคุณมาดู สองพันยี่สิบห้า ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV รถยนต์ไฟฟ้าพร้อมเครื่องยนต์ ขยายระยะทางที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งผสมผสานประสิทธิภาพเข้ากับสมรรถนะยานพาหนะนี้ ได้รับการออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นมิตร ต่อสิ่งแวดล้อมและความสะดวกสบายในการขับขี่ โดยไม่ลดทอนระยะทางหรือพลังงาน ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV ปี สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบที่ทันสมัย และมีพลศาสตร์อากาศสูง ด้วยเส้นสายที่เฉียบคม และท่าทางที่ดูปราดเปรียวด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าแบบปิดที่ช่วยเน้นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้า และไฟหน้าเลดที่มีดีไซน์ล้ำยุครูปทรงตัวถังที่ถูกออกแบบ ให้มีความลื่นไหล และท้ายรถที่ดูสปอร์ตช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถ ให้ดูมีพลังนอกจากจะดูสวยงาม แล้วยังช่วยลดแรงต้านอากาศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ใต้ฝากระโปรง ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV มา พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบขยายระยะทางที่ประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจับคู่กับเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็ก เพื่อใช้เป็นเครื่องปั่นไฟมอเตอร์ไฟฟ้ามอบอัตราเร่งที่รวดเร็ว และการขับขี่ที่ราบรื่นเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมือง และบนทางหลวงเครื่องยนต์ขยายระยะช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด เพราะสามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าเพิ่มเติมได้เมื่อจำเป็น ซึ่งให้ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้า โดยไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางทำให้เป็นทางเลือกที่ใช้งานได้จริงสำหรับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ ภายในห้องโดยสาร ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV นำเสนอประสบการณ์ระดับพรีเมียมด้วยวัสดุคุณภาพสูง และการออกแบบที่เน้นตามหลักสรีรศาสตร์แผงคอนโซลกล้างอมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ที่รองรับการเชื่อมต่ออัจฉริยะเช่น Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัล แสดงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับขี่รับทราบสถานะของรถได้ ตลอดเวลาความสะดวกสบายเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบมาให้รองรับสรีระพื้นที่วางขากว้างขวาง และการจัดวางภายในที่โปร่งสบายหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหรา และให้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในห้องโดยสารมากขึ้น ด้านความปลอดภัย ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV มา พร้อมเทคโนโลยี ช่วยขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตานอกจากนี้ยังติดตั้งถุงลมนิรภัยหลายจุดและโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแกร่ง เพื่อเพิ่มการป้องกันผู้โดยสารในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ด้านสมรรถนะมอเตอร์ไฟฟ้าของ ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV ให้แรงบิดทันทีทำให้อัตราเร่งดีและตอบสนองไวระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับช่วยนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ระหว่างการชะลอความเร็ว ซึ่งช่วยเพิ่มมอประสิทธิภาพ โดยรวมมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกเช่นโหมดประหยัดพลังงานโหมดปกติ และโหมดสปอร์ตเพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ที่แตกต่างกัน ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ความสมดุล ระหว่างความสบาย และการควบคุมรถทำให้การขับขี่ราบรื่นแม้บนถนนที่ไม่เรียบ ด้านความสะดวกสบาย ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางทำให้เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลตำแหน่งการติดตั้งแบตเตอรี่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้พื้นที่ภายในได้อย่างเต็มที่ทำให้ห้องโดยสารกว้างขวาง และมีพื้นที่เก็บของที่เพียงพอ ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีความประหยัดพลังงาน และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม ดีพาล S ศูนย์ ห้า EV โดดเด่นในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่มีระบบขยายระยะทาง ซึ่งรวบรวมข้อดีของการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า